ถ้าคุณอยากเป็นคนมีความสุข เป็นคนร่ำรวย อยากมีชีวิตดีๆ ต้องการออกจากความยากจน ออกจากชีวิตที่แย่ๆ ทำอะไรก็ติดขัด หาเงินลำบาก คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ คลิปนี้จะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ คุณรู้ไหมคะ คุณกำลังโดนหลอก และคนทั่วโลกมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กำลังโดนหลอกเช่นกัน คุณอาจจะงงใช่ไหมคะ คุณฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วคุณจะเข้าใจ คุณเคยได้ยินคำพูดพวกนี้ไหมคะ ฉันเกิดมาจน ฉันมันไม่มีวาสนา ฉันไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง ฉันมันสมองไม่ดี ฉันมันโง่ ฉันมันไม่เก่ง ฉันมันขี้แพ้ ชีวิตฉันมันโชคร้าย เจอแต่คนที่ไม่ดี คนที่เข้ามาก็เจอแต่คนเจ้าชู้ ฉันมันไม่คู่ควร ฉันไม่มีคุณค่า ฉันเจอแต่พวกเอาเปรียบฉัน ฉันเป็นคนไม่สวย เตี้ย และอ้วนด้วย ฉันเป็นคนไม่หล่อ หรือพอมีเพื่อนโทรมาคุณก็ไม่รับ เพราะคุณคิดว่ายืมเงินหรือเปล่า หรือโทรหาแฟน แฟนไม่รับ เอ๊ะ แอบไปไหน ไปคุยกับใครหรือเปล่า เปิดฟังเพลงเศร้า ฟังไปก็รู้สึกเศร้ากับเรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว ตอนนั้นคนคนนั้นทำให้ฉันเจ็บปวด ทอดทิ้งฉัน สงสัยคนดีๆคงไม่มีในโลกแล้วมั้ง มีแต่คนเจ้าชู้เต็มไปหมดเลย บลาบลาบลา ถ้าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้ หรือคุ้นชินกับคำพวกนี้ คุณกำลังมีพฤติกรรมที่เรียกว่าการบอกตัวเองในแง่ลบซ้ำๆค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณกำลังหลอกสมองของตัวเอง เพื่อให้คุณเป็นแบบนั้นค่ะ สมองเขาเชื่อในสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองบ่อยๆ และสมองก็จะเสกสร้างสิ่งนั้นให้เป็นจริงตามที่คุณพูดตามที่คุณคิด ในชีวิตเราในแต่ละวันตั้งแต่เกิดจนโตค่ะ เราได้ยินคำพูดต่างๆ ได้เห็นหรือได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมาย ทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดี แต่เผอิญว่าเรื่องราวส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ มักจะส่งต่อกันมาแต่เรื่องลบๆค่ะ และก็มีถ้อยคำมากมายที่คุณพูดกับตัวเองบ่อยๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัวว่านั่นคือคำพูดลบๆ และไม่ควรจะพูดกับตัวเองแบบนั้น เช่น ฉันเป็นคนขี้เหร่ ฉันเป็นคนไม่เก่ง ซึ่งประโยคนี้น่าจะเป็นเพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างตั้งแต่คุณยังเป็นเด็ก ที่ทำให้คุณถูกระบุว่าคุณเป็นคนไม่เก่ง หรือคุณเป็นคนที่ขี้เหร่ และเมื่อคุณได้ยินมันบ่อยๆ คุณจึงเริ่มเอาคำพูดของคนอื่นที่พูดถึงคุณเข้ามาสู่ตัวเอง และคุณเองก็เริ่มนึกถึงคำเหล่านั้น และพูดถึงมันบ่อยๆ คุณรู้ไหมคะ นั่นเป็นการตอกย้ำลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณค่ะ การทำแบบนั้นสมองจะเก็บบันทึกข้อมูล และจะเริ่มเชื่อในสิ่งที่คุณพูด และคิดว่านี่คือความจริง และสมองจะตั้งโปรแกรมให้คุณเป็นคนที่ไม่เก่ง ให้คุณเป็นคนขี้เหร่ตามที่คุณสั่งการไว้นั่นเองค่ะ นี่คือการตั้งโปรแกรมความล้มเหลวอัตโนมัติให้กับตัวคุณเอง และสุดท้ายเมื่อเป็นแบบนี้หลายๆ ครั้ง จากคำพูดที่ตอนแรกอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง แต่ถ้าคุณพูดหรือนึกถึงมันบ่อยๆ มากๆ มันก็จะกลายเป็นจริงในที่สุดค่ะ คุณลองนึกดูสิคะว่า ถ้ามีคำพูดลบๆ ให้กับตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องสุขภาพ ชีวิตคุณจะเป็นยังไงคะ ถ้าคุณพูดบ่อยๆ แล้วสมองก็ตั้งโปรแกรมตามคำสั่งของคุณโดยอัตโนมัติ คุณรู้ไหมคะ ว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรกับคำพูดลบๆ ที่มีต่อตัวเอง คำพูดเหล่านั้นมันจะยิ่งเติบโตขึ้น เติบโตขึ้น คุณจะยิ่งคุ้นชินกับมันมากขึ้น และคุณจะติดนิสัยการมองโลกในแง่ลบ การคิดในแง่ลบ หรือการคิดไปในหนทางที่ร้ายแรงที่สุดตลอดเวลา และนั่นก็จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคุณเองด้วย และยังส่งผลต่อความสุขของคนรอบข้างของคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณมีความคิดเชิงลบแบบเรื้อรัง นั่นเป็นการทำร้ายตัวเองทางอ้อม คุณกำลังเพิ่มความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้า และความวิตกกังวล ระบบภูมิคุ้มกันของคุณก็จะเริ่มอ่อนแอลง และอาจจะนำพาคุณไปสู่ปัญหาสุขภาพ เช่น โรคหัวใจ แล้วก็อาการปวดหัวได้ค่ะ แต่ข่าวดีก็คือจริงๆแล้วเราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความคิดลบ และเราสามารถแก้ไขนิสัยนี้ได้ค่ะ เราสามารถกลับมาควบคุมชีวิตของเราได้ เราทำลายความคิดเชิงลบ และเปลี่ยนความคิดให้กลับมาเป็นแง่บวก และส่งพลัง คุณสามารถปลุกพลังในตัวคุณ เพื่อเนรมิตสร้างชีวิตใหม่ตามที่คุณต้องการได้ค่ะ ด้วยการพูดกับตัวเองบ่อยๆ ซ้ำๆ เบลล่าได้รังสรรค์หนังสือมหัศจรรย์ มีชื่อว่าปลุกพลังเนรมิตเขียนคาถาเสกด้วยวาจา เป็นประโยคที่ช่วยเทรนจิตพลังงานด้านบวกไว้สำหรับโปรแกรมจิตตัวเองบ่อยๆ ซ้ำๆค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่เราทุกคนเกิดมา เราทุกคนคือจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ เราคือผ้าที่ขาวสะอาด และเปี่ยมไปด้วยพลังงานของความเป็นไปได้ มีคำพูดของอับราฮัมฮิก ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณกล่าวไว้ว่า ถ้าหากมีสารที่เขาอยากจะมอบให้กับเด็กที่เพิ่งเกิด ก็คือ ยินดีต้อนรับสู่โลกนี้เด็กน้อย ไม่มีอะไรที่เธอเป็นไม่ได้ ทำไม่ได้ และมีไม่ได้ ไม่มีเลย หน้าที่ของเธอก็เพียงแค่ลงมาสร้าง และมีความสุขกับโลกใบนี้ นี่คือสารจากอับราฮัมฮิกค่ะ จริงๆแล้วทุกคนเกิดมาพร้อมกับคำว่าเป็นไปได้ ชีวิตของพวกเราเกิดมาพร้อมกับความสามารถที่จะสร้างสรรค์ได้อย่างไร้ขีดจำกัดค่ะ เบลล่าจะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์หนึ่งที่ได้ฟังมา คุณคิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นคุณลองนึกภาพตามนะคะ มีเด็กแฝดผู้ชายสองคนได้เกิดขึ้นมาพร้อมกัน แล้วไม่กี่วันต่อมาพ่อแม่ของเขาก็ประสบอุบัติเหตุ และได้มีครอบครัวได้รับอุปการะ ครอบครัวแรก รับเด็กชาย เอ เข้าไปดูแล ครอบครัวที่สอง รับเด็กชาย บี ไปดูแล เด็กชาย เอ เติบโตในครอบครัวที่มีฐานะปานกลางค่ะ พ่อแม่บุญธรรมของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี ขยันทำมาหากิน ขยันเรียนรู้ แล้วก็ได้พยายามสร้างตัวเองจนมีฐานะที่ร่ำรวย มีบริษัทเป็นของตัวเอง เด็กชาย เอ ได้เข้าไปที่บริษัทของพ่อแม่บ่อยๆ เขาได้เห็นการทำงาน ได้เห็นการบริหารคนอย่างมีเมตตาของพ่อ ได้เห็นการดูแลเอาใจใส่สายสัมพันธ์ และการมอบความรักจากแม่ พ่อแม่ของเขามักจะบอกกับเขาเสมอว่า ลูกเป็นคนเก่งนะ ลูกทำได้ทุกอย่าง พ่อแม่จะสนับสนุนลูกและรักลูกเสมอ ในขณะที่เด็กชาย บี เติบโตในครอบครัวที่มีฐานะปานกลางเช่นกันแต่พ่อแม่ของเขามักจะวุ่นอยู่กับงานเสมอ ไม่ค่อยมีเวลาดูแล และบอกกับเขาว่ากว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทมันลำบาก เราไม่ใช่เศรษฐี เขามักจะได้ยินพ่อของเขาบ่นถึงที่ทำงานบ่อยๆ ว่าทำงานหนักแต่เงินเดือนก็ไม่ขึ้น ไม่เหมือนเด็กเส้นพวกนั้น โลกไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลย หรือเวลาที่พวกเขาเปิดฟังข่าว เวลาที่เขาเห็นข่าวคนรวยเขาก็จะบอกว่าพวกนี้โกงมาถึงรวยได้ คนธรรมดาไม่มีวาสนาอย่างเรา ทำงานหนักเป็นลูกจ้างไปจนตายก็ยังไม่พอกิน โลกมันเป็นแบบนี้ โลกมันลำเอียง คุณคงจะพอมองเห็นภาพในแบบละครได้ใช่ไหมคะว่า เด็กชาย เอ และเด็กชาย บี จะได้พบเจอกับอะไรบ้าง และคุณพอจะทำนายในอนาคตจากโครงสร้างเรื่องราวเหล่านี้ได้ใช่ไหมคะเด็กชาย เอ เด็กที่ถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่คิดบวก และมองเห็นความเป็นไปได้ เด็กชาย บี เด็กที่ถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่มองเห็นแต่ความขัดสน ความขาดแคลน ความเป็นไปไม่ได้ ความไม่ยุติธรรมของโลกใบนี้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นฝาแฝดกัน แต่หากได้รับข้อความเข้าสู่สมองที่ต่างกัน ชีวิตของพวกเขา ทัศนคติ ลักษณะนิสัย อาชีพ การงานก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ สมองของเด็กเมื่อได้รับข้อความบางอย่างซ้ำๆ เขาจะเริ่มสร้างภาพแล้วก็เชื่อว่าตัวเองเป็นใคร ตัวเองเหมาะกับอะไรในอนาคต อะไรที่เป็นเรื่องจริงสำหรับเขา ดังนั้นเขาจะทำนายอนาคตเด็กชาย เอ นั้นไม่ยากเลยค่ะ เราจะมองเห็นความเป็นไปได้ในทางที่ดีมากมาย เขามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบที่พ่อแม่ของเขาเป็น มีครอบครัวที่อบอุ่น มีคนรักที่ดี ในขณะที่เด็กชาย บี ก็อาจจะมีอาชีพการงานที่ปกติ แต่ต้องต่อสู้ ต้องดิ้นรน ต้องขยันมากๆ และอาจจะมีเงินใช้แค่เดือนชนเดือน หนำซ้ำชีวิตยังเต็มไปด้วยคนเอารัดเอาเปรียบ ชีวิตของเขาดึงดูดแต่คนแย่ๆเข้ามาในชีวิตซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือใครหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของโทมัสเอดิสันนะคะ โทมัส เอดิสันเนี่ยเป็นนักประดิษฐ์แล้วก็นักธุรกิจชาวอเมริกันที่โด่งดังมากค่ะ เขาเป็นคนแรกที่จดสิทธิบัตรในการประดิษฐ์ หลอดไฟแล้วก็สามารถนำมาทำเป็นธุรกิจจนประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงไปทั่วโลกค่ะ มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับชีวิตในวัยเด็กของเขามากๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างโด่งดังมากเลยค่ะ เมื่อตอนที่เอดิสันยังเป็นเด็กนะคะ ครูของเขาเนี่ยบอกกับแม่ของเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนเรียนรู้ช้า และเรียนรู้อะไรได้ไม่มาก และขอให้ออกจากโรงเรียนค่ะ แต่แม่ของเขาไม่ยอมรับกับสิ่งที่ครูบอกแบบนั้น และแม่ของเอดิสันก็ได้บอกกับลูกชายของเธอว่า เขาเป็นคนอัจฉริยะ และเขาแค่ต้องค้นหาความชอบของตัวเองให้เจอ จากนั้นแม่ของเอดิสันก็ให้ลูกเรียนที่บ้านเป็น homeschool ค่ะ และก็สนับสนุนให้เขาอ่านหนังสือ และค้นหาเรื่องที่เขาสนใจ เอดิสันสนใจวิทยาศาสตร์และการประดิษฐ์ค่ะ เขาเริ่มทำงานประดิษฐ์ตั้งแต่เป็นวัยรุ่น และก็กลายเป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่มีผลงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เอดิสันได้รับการสนับสนุนจากพ่อและแม่เป็นอย่างดี และเขาเองก็ยังเป็นนักอุทิศตนและทำงานหนักด้วยนะคะ และเพราะความเชื่อของแม่เขาและการบอกข้อความที่เป็นบวกต่อลูกของเขาว่าเขาเป็นเด็กอัจฉริยะ เขามีความสามารถแทนที่จะบอกลูกแบบที่ครูที่โรงเรียนตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนเรียนรู้ช้า นี่คือสิ่งสำคัญเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการสร้างทัศนคติและความเชื่อมั่น และนำพาเอดิสันไปสู่ความสำเร็จระดับโลกอย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ คุณเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของแต่ละคน ล้วนเกิดจากการที่เราได้ยินอะไรบางอย่างซ้ำๆหรือมีประสบการณ์บางอย่างซ้ำๆและตั้งโปรแกรมให้ตัวเองเป็นแบบนั้น นี่เป็นเหตุผลง่ายๆที่เบลล่ารังสรรค์หนังสือปลุกพลังเนรมิตเขียนคาถาเสกด้วยวาจาเล่มนี้ขึ้นมา เบลล่าต้องการส่งต่อคุณค่านี้ให้กับทุกคน พูดกับตัวเองบ่อยๆ ซ้ำๆในทุกวันในสิ่งที่คุณอยากได้ อยากมีและอยากเป็น เพื่อเป็นการสวมการเป็นให้กับคุณในด้านต่างๆ เพื่อหลอกสมองค่ะ คุณสามารถอ่านได้บ่อยๆ และเลือกประโยคที่สุดเจ๋งและทรงพลัง เพื่อ self-talk พูดกับตัวเองและเขียน เพื่อเป็นการโปรแกรมจิตตัวเอง เมื่อคุณปฏิบัติอย่างมีวินัย สิ่งสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นเรื่องจริง และเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณ เบลล่า confirm ค่ะ ใครที่สนใจหนังสือตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษจากราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบ คนสุดท้ายรับไปเลยในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมฟรีคอร์สเรียนออนไลน์ พร้อมเข้าเรียนได้ทันทีค่ะ